สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ก็ มาให้ เพื่อนๆดูต้นหอมนะครับ ก็คือ ตอน ผมได้พันธุ์มา เจ้าของเก่าบอกว่า เป็นหอมพันธุ์เลยอะครับแต่ว่า พอผมปลูกไปเนาะมันลงหัว เนี่ยเพื่อนๆ ก็เลยหรือมันเป็นหอมแดงธรรมดาครับ แต่ว่า อันเนี้ยก็เหมือนจะคนละพันธุ์นะครับเพื่อนๆ หรือว่ามันถึงเวลาเขาต้อง แยกปลูกหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า อันนี้น่าจะเป็นหอมแบ่งนะครับหอมแบ่งที่ขายตามตลาด แล้วผมก็มีพันธุ์ที่เนี่ยที่ผมปลูกไปนะครับ ตกลงต้นหอมนี่มันมีกี่พันธุ์นะ ก็ ผมก็สงสัยนะ หรือว่าต้องลองสั่งพันธุ์หอมบัวเลยใน อินเทอร์เน็ตนะครับหอมบัว หรือว่ามันเป็นชนิดนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ไอ้ที่ผมปลูกไปตรงนู้นอ่ะ มันก็เหมือนหอมแบ่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยทำไมมันลงหัวแต่ก็ไม่แดงนะครับไม่แดง กลิ่นก็กลิ่นต้นหอมครับทำกับข้าวได้ ก็เลย วันนี้ก็เลยเนี่ยมา แยกกระถางปลูกใหม่นะครับ ผมปลูก ไว้หลายกระถางนะ ก็เลย ไม่แน่ใจแต่คาดว่านะครับคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นหอมแดงนะครับ หอมแดงที่เราใส่ เป็นหัวหอมแดงนะ เนี่ยครับเพื่อนๆมันเป็นสีแดง หรือว่าอันนี้จะ ลองแขวนไว้ดูก่อนไหมแขวนไว้ให้เขาเหมือนว่าให้เขาแห้งนะครับ แต่เป็นหอมแดงก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้มีพันธุ์หอมแดงด้วย ก็เลยไม่มั่นใจครับเลยมาทำ คลิปดูนะทำคลิปถามเพื่อนๆดู อันนี้เป็น ถ้าต้นนี้เป็นหอมแบ่ง มันก็น่าจะเป็นไปได้นะครับหรือว่ามัน ไม่ใช่พันธุ์เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนี่ย มันก็ แตกดีนะครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆก็แตก ต้นหนึ่งแตก3หัว4หัวนะ แล้วก็ จะมีพันธุ์ เล็กๆเนี่ยครับ พันธุ์เล็กๆอีกนะ เนี่ยครับคือต้นเนี้ย มันจะแบ่งแบบแบ่งเยอะเลย แต่ว่า ตรงนู้นก็จะเป็นต้นใหญ่หน่อย ก็เลยมันแสดงว่ามันมีหลายพันธุ์นะครับ วิดีโอนี้ก็ มาสอบถามเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำ แปลงนะทำแปลงผัก แต่ปลูกใส่อ่างนะครับเพราะพอดีที่บ้านเลี้ยงหมาเยอะปลูกลงดินอ่ะมันชอบมาเล่นครับเวลามันร้อนๆวิดีโอนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ